และตอนนี้นะครับคุณผู้ชมเราอยู่ที่ตลาดแล้วนะครับ เราอยู่ที่ตลาดสิริสุขนะครับ คุณนายครับวันนี้ไม่มีแค่เราสองคนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มีใครบ้างครับ บอกคุณผู้ชมหน่อยครับ
ก็มีน้องๆที่เป็นตำรวจหญิง
ครับผม
แล้วก็มีแม่บ้านตำรวจ
ครับ ครับผมนะฮะวันนี้จะมาร่วมเดินตลาดกับเราด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมสวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับอ่าวันนี้คึกคืนแน่นอนฮะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะวันนี้เรามาที่ตลาดสิริสุขแล้วนะครับผมเมนูที่จะทำวันนี้ครับพี่อ๊อฟ
คือฉู่ฉี่พริกสดปลาช่อน
อ่าโหบอกเลยว่าแซ่บแน่นอนฮะวันนี้
อ่า
วันนี้ต้องบอกว่าพ่อค้าแม่ค้าคนที่นี่น่ารักมากเดี๋ยวเราวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปชิมร้านเด็ดร้านอร่อยแล้วก็หาซื้อวัตถุดิบที่ตลาดนี้ด้วยนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปครับพี่อ๊อฟมีเวลาเปิดปิดยังไงบ้างครับที่นี่
ใช่ ใช่ ค่ะ ก็เปิดประมาณสี่โมงเย็นนะคะแต่
สี่โมงเย็นเป็นตลาดเย็น
เป็นตลาดเย็นแล้วแม่ค้าเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่เขาก็จะมาจัดของเรียงของกันตั้งแต่ช่วงกลางวัน
กลางวันเลย
ค่ะ
ได้เลยครับเดี๋ยวให้พี่อ๊อฟพาไปเดินตลาดกันดีกว่าไปกันครับทุกคนไปฮะเชิญครับทุกคนไปเลยครับ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ เชิญร้านนี้เลยค่ะเป็นของหวาน
ร้านนี้เลยนะฮะของหวานนะสวัสดีครับสวัสดีครับผมนี่เลยฮะร้านชื่อว่าร้านอะไรนะครับ
ค่ะ
ร้านจ๋าขนมหวานค่ะ
จ๋าขนมหวานนะฮะคุณผู้ชมบอกเลยว่าโอ้โหขนมหวานมีให้เราเลือกเยอะแยะเลยอยากรู้ราคาก่อนเลยแต่ละอย่างนี้เท่าไหร่ฮะ
กล่องละยี่สิบบาทค่ะ
กล่องละยี่สิบบาททำทำเองเลยทั้งหมดเลยคุณแม่ทำเองเลยใช่ไหมครับผมอ่าโอเคครับเดี๋ยวพี่ขอชิมหน่อยว่าของหวานร้านเราเนี่ยมันจะเด็ดแค่ไหนเชียวอ่า
ทำเองค่ะใช่ค่ะ ได้เลยค่ะเตรียมไว้ให้แล้วค่ะ
อันนี้เป็นเตรียมไว้ให้ด้วยโหน่ารักมาก อันนี้มีอะไรบ้างครับ
มีวุ้นหน้ากะทิ
วุ้นหน้ากะทิต้องอันนี้อ่า
ใช่ค่ะ แล้วก็หม้อแกงไข่ค่ะ
หม้อแกงไข่ครับ
แล้วก็สังขยาไข่
สังขยาไข่
แล้วก็ข้าวเหนียวตัดค่ะ
ข้าวเหนียวตัดฮะคุณผู้ชมเป็นไง
อ๋ออันนั้นเป็นเผือก
ปกติแล้วขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ประมาณบ่ายสองจนถึงห้าโมงหกโมงเย็นจนกว่าจะหมดอะค่ะ
ห้าโมง จนกว่าจะหมด
อร่อย
หวานกำลังพอดี
ค่ะ
นะฮะกินได้เรื่อยๆแน่นอน
ค่ะ
ตายแล้วต้องออกกำลังกาย
อันนี้จะเป็นของที่ขายดีของทางร้าน
อันนี้เป็นของที่ขายดีที่สุดทางร้านครับพี่โอมมาทานร้านนี้บ่อยไหมครับ
ใช่ ใช่ ร้านนี้จะเป็นร้านที่มีชื่อ
บ่อย
อืมนะฮะอร่อยมากหวานกำลังดี
อ่า
เนื้อดีมากเคี้ยวนี่แบบแทบจะละลายในปากเลยฮะพี่ๆครับมาช่วยผมชิมหน่อยฮะมา
อ่า มาให้สาวๆ
ได้ อันนี้ตะโก้
เออ
ชิม
ค่ะ
ไหนๆก็เราเดินมาด้วยกันแล้วอ่ะครับผม อร่อยไหมฮะ
อร่อยหวาน
อร่อยยกนิ้วไว้นิ้วอะไรครับนิ้วโป้งนะฮะโอเคสบายใจฮะยกนิ้วโป้งให้ <laughs> ฝากร้านหน่อยว่าถ้าคุณผู้ชมมาที่ตลาดสิริสุขแล้วมาที่ร้านเราได้ตรงไหนยังไงมีเบอร์โทรไหมบอกคุณผู้ชมได้เลยครับ
ร้านจากขนมหวานอยู่ที่ตลาดสิริสุขนะคะ ที่ร้านจะเปิดบ่ายสองจนถึงจนกว่าขนมจะหมดค่ะ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เก้า แปด ค่ะ ถ้าจะสั่งขนมหรือว่าหาร้านไม่เจอสามารถโทรได้ค่ะ
อ่าขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณแม่ด้วยนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีค่ะ <chuckles>
เหลืออะไรบ้างเนี่ย
มีน้ำพริกตาแดง
ไม่เหลือแล้วมั้ง
น้ำพริกกะปิค่ะ
ครับปกติแล้วที่ร้านเนี่ยขายน้ำพริกอะไรบ้างครับ
มีน้ำพริกปลาร้ากะปิ ตาแดง พริกสด พริกแมงดา หลายอย่างอยู่ค่ะ
ขายหลายอย่างแต่ตอนนี้ที่เหลือคือ
เหลือตาแดงกับกะปิ
เหลือแค่นี้แล้วฮะคุณผู้ชม
<chuckles>
บ่งบอกเลยว่าขายดีและอร่อยแน่นอนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อะไรที่เป็นแบบว่า
แซ่บค่ะ
signature ของร้านพี่เลยเป็นรสมือร้านพี่เลย
น้ำพริกกะปิค่ะ
น้ำพริกกะปิขอชิมหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
บอกคำเดียวว่าเข้มข้นมากร้านพี่แซ่บมากเผ็ดมากนะฮะ
<laughs>
อร่อยครับอร่อยครับเดี๋ยวให้คุณพี่เขาฝากร้านแล้วกันเนาะว่าที่ร้านเนี่ยชื่อว่าร้านอะไรบอกคุณผู้ชมหน่อยนะฮะ
ค่ะ ชื่อร้านอัชราค่ะ ขายน้ำพริกผักต้มผักทอดค่ะ มีน้ำพริกหลายอย่างลองมาเลือกชิมดูค่ะ ที่ตลาดสิริสุขนะคะโทร
มัน
ศูนย์ เก้า ห้า สอง สาม เก้า สี่ สอง หก เก้าค่ะ
อืมอืมดีพี่ดีพูดไปพี่พูดไป
<chuckles> <laughs>
ล้อเล่นล้อเล่นอ่ะขอบคุณมากนะครับผม
ค่ะ
ค่ะ
พี่โอ๊คครับเมนูของเราอย่าลืมฮะเราเดินชิมกันเพลินแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เราต้องซื้อปลาช่อนหรือเปล่าครับเพราะว่าเป็นฉู่ฉี่พริกสดปลาช่อน
ใช่ พอดีปลาช่อนเนี่ยเขาไม่ได้มีทุกวัน
ครับ
สั่งเขาไว้แล้ว แล้วเดี๋ยวเขาจะเอาไปส่ง
สั่งไว้แล้ว อ๋อโอเคถ้างั้นสบายเลยงั้นเดี๋ยวเราไปเดินดูตลาดกันต่อดีกว่าครับไปกันเลยครับ
ค่ะ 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 นี่พี่จะพามาร้านที่ขายของกวนๆ
กวนๆนะฮะ
ใช่
นะฮะโอ้โหกวนๆสวัสดีครับ
จ้ะ
นี่นะฮะหูมีอะไรบ้างครับไหนบอกคุณผู้ชมหน่อยสิ
อ๋อ
อ๋อ ก็มีพุทรากวน
มีอะไรบ้างครับคุณนายบอกก็ได้ครับ
นี่มะม่วงกวน แต่นี่เขาจะเรียกเป็นส้มลิ้ม
ส้มลิ้ม
นี่ก็จะเป็นส้มแผ่น
ส้มแผ่นนะฮะหรือหรือหลายๆที่เรียกว่ามะม่วงกวนได้
ค่ะเขาเอาเป็น มะม่วงกวน
อ่า
เดี๋ยวถ้านั่นก็ถามแม่ค้า
อันนี้คุณแม่ทำเอง
ค่ะ
เอานี้ก่อนอันนี้เป็นกล้วยใช่ไหมฮะเดี๋ยวเราจะเปิดเนื้อให้ดูนะครับอันนี้คุณแม่ก็ทำเองเลยนะฮะ
ไอ้ไอ้
โหคุณผู้ชมฮะเมื่อกี้แบบกล้วยกวนหวานกำลังดีเลยอันนี้เป็นอะไรครับ
ค่ะ อันนี้เป็นมะปรางกวน
มะปรางถ้าเป็นมะปรางนี่คุณแม่ครับก็จะเป็นช่วงฤดูของเขาเฉพาะใช่ไหม
เราใช่ค่ะ
ฤดูนี้
ค่ะ
คุณแม่ขายมากี่ปีแล้วครับ
สามสิบกว่าปีแล้วจ้ะ
สามสิบกว่าปีแล้ว
จ้ะ
ขออนุญาตถามครับคุณพี่ฮะนี่ไม่เรียกคุณแม่แล้วคุณพี่ครับอายุเท่าไหร่ครับผม
อ๋อตอนนี้เจ็ดสิบเอ็ดค่ะ
โอ้ยเจ็ดสิบเอ็ดยังสุขภาพร่างกายแข็งแรงยังแบบโอ้โหเป็นสาวอยู่เลย เพราะว่ากวนทุกวันคุณแม่บอกก็กวนทุกวันไง อร่อย
อ่า
อร่อยเลยครับมันมีความเปรี้ยวของมะปรางนิดๆปลายๆนะฮะมันมีความเป็นขนมอ่ะที่มีรสชาติเป็นหวานแบบ ไม่ใช่หวานมะม่วงอ่ะแบบดีเลยอ่ะแบบนี้ขายเท่าไหร่ครับแม่ถุงเท่าไหร่ครับ
ถุงละ
ถุงละแปดสิบอะจ้ะ
ถุงละแปดสิบบาทนะฮะโอเคเลยนะฮะอ่ะ ใครนะฮะอยากกินของกวนๆนะฮะฝากร้านตัวเองให้กับคุณผู้ชมหน่อยครับผม
ที่ร้านป้าแจ้วค่ะไอ้ส้มแผ่นค่ะ
ครับ ครับผมนะฮะคุณแม่เขาจะยืนยิ้มสวยๆนะฮะขอบคุณมากนะครับแม่ขายดีขายดี
ค่
จ้
สุขภาพแข็งแรงนะ
ะขอบคุณค่
าจ้าจ้าจ้า
ขอบคุณมากเลยครับผมอ่ะเดี๋ยว
ะ
จ้า
เดี๋ยวนี้
อันนี้เอาคือ
เดี๋ยวนี้
ให้ไปเลยค่ะ
ให้
อ๋อให้
เอา
ให้เลยเหรอ
ไปเลยอ่า
ไปเลยค่ะ
ระหว่างให้กับไล่ผมเริ่มไม่แน่ใจแล้ว
ไปเลยค่ะ
ให้
อ๋อ
ไปเลยค่ะ
ให้
อ๋อ
คุณนายคะอย่าลืมซื้อน้ำมันด้วยนะคะ ที่บ้านน้ำมันหมดค่ะ
จ้า จ้า จ้ะ
อ่านี่เลยฮะ
ได้ ค่ะ
เดี๋ยววันนี้คุณนายต้องซื้อน้ำมันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับคุณนายใช้น้ำมันอะไรครับ
ใช้น้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่น เพราะในน้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่น สกัดจากถั่วเหลือง ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันด้วยเทคโนโลยีนาโนที่ทันสมัยดีต่อร่างกาย
อืม ครับ
เหมาะสำหรับนำไปปรุงอาหารทั้งเมนูผัดและทอด มีน้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นแค่ขวดเดียวก็เพียงพอแล้วค่ะ
ครับ สุดยอดไปเลยฮะไปขวดเดียวนี่สารพัดประโยชน์เลยกี่ขวดดีครับ
สี่ขวดแล้วกันเนาะวันนี้ค่ะ
วันนี้ จัดไปสี่ขวดเลยครับ